เฮ้ย เฮ้ย หืม สวัสดี ว่าไงน้องชาย เจอกันอีกแล้วนะ ฉินเฟิง ฉินเฟิง เขาคิดจะทำอะไรอีกกัน ฟางฉางกำลังอยู่ในช่วงเวลาแห่งการตรัสรู้ ถ้าหากถูกฉินเฟิงรบกวน เขาต้องค้างจนได้รับบาดเจ็บนะ ผู้อาวุโสปล่อยข้า ข้าจะไปช่วยฉินเฟิง ส่งกระแสจิต องค์หญิงจะผีผามไม่ได้นะขอรับ ส่งกระแสจิต แต่ฟางฉางเขาส่งกระแสจิต ท่านฟางฉางได้รับความคุ้มครองจากพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้า ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลยที่ฉินเฟิงจะสามารถทำลายการป้องกันนั้นได้ ส่งกระแสจิต พระบรมสารีริกธาตุคือสุดยอดสมบัติที่ตกทอดจากการนิพพานของพระพุทธเจ้าพกติดตัวไว้จะช่วยรอดพ้นจากศัตรูและอันตรายทั้งปวง ไม่มีความชั่วร้ายใดสามารถลุกลานได้ ไม่มีศัตรูใดสามารถรบกวนได้ จากระบบใช่แล้วขอรับ แล้วเจ้าใจข้าทำลายโอกาสของเขา โดยที่มีสิ่งป้องกันอยู่ได้ไงเนี่ย อยากได้คมดาบก็ต้องรับให้คม ดอกบัวจะส่งกลิ่นหอมก็ต่อเมื่ออากาศหนาวเย็น แล้วท่านจะมองเห็นสายรุ้งได้อย่างไร หากไม่มีฝน เจ้าระบบนี่มันยอกย้อน นี่มันคำพูดของข้าไม่ใช่หรอ นายท่านสู้ๆนะ ในเมื่อใช้ความแข็งแกร่งไม่ได้ งั้นก็ โอ้ หืม หา งั้นก็ต้องใช้ไหวพริบ คัมภีร์ลับ คิดถึงสาวน้อย คิดถึงสาวน้อย นี่คือคัมภีร์ประเภทไหนกัน ข้ารู้สึกไม่ค่อยดีเลยฮะ ในยามราตรีที่แสนเร่าร้อนนั้น นางได้พบหนทางแห่งความสุขสม ทางกายเป็นครั้งแรก ในร่างกายของนาง ช่างเป็นความสุขสมที่ทำให้รู้สึกมึนเมา เฉกเช่นทะเลทรายที่แห้งเหี่ยวได้รับน้ำมันมีค่า เฉกเช่นสายลมในฤดูใบไม้ผลิที่ทำลายหิมะน้ำแข็ง และพัฒนาความหนาวเหน็บ ทุกสิ่งได้รับการฟื้นฟูทั้งชีวิตชีวาและความงดงาม ดังต้องมนต์สะกด เฮ้ย เจ้าบ้านี่ นี่เรื่องนี้เจ้าสอนเขาด้วยเหรอ ข้าเหรอ ไม่นะ ไม่ใช่ข้า ข้าเปล่านะ หี ภาพลักษณ์อันรุ่งโรจน์ที่ข้าสะสม สร้างขึ้นมาตลอดหลายปี กำลังถูกเจ้าเด็กนั้นมาทำให้แปดเปื้อนหมดแล้ว ข้าก็แอบนึกว่าเจ้าจะเป็นสุภาพบุรุษเสียอีก ที่แท้ลึกๆเจ้าก็เป็นแบบนี้เองสินะ วันนั้นข้ามัวแต่ก้มหน้างุนงุด จู่ๆก็มีหยกสีขาวเรียวยาว ยื่นมาตรงหน้า พร้อมกับกลิ่นหอมโชยจางๆ น้ำเสียงที่อ่อนโยนและนุ่มนวล พร้อมกับกลิ่นหอมจางๆ เสียงทุ่มละมุน ดังเข้าหูข้า สัมผัสที่ละเอียดอ่อนและนุ่มนวลทำให้เขารู้สึกประหม่าเล็กน้อย และหัวใจของเขาก็ยิ่งร้อนรุ่ม หี ผู้อาวุโส รีบคิดหาหนทางเร็วเข้าสิ หากยังเป็นเช่นนี้ต่อไป ฟางฉางจะบ้าคลั่งตายนะ ส่งกระแสจิต ฮะ ลอบโจมตีข้างั้นเลย เฮ้ย เย็ดเคจะโหดไปไหนฟ้า นรกเธอเขาสามารถหลบมันได้ ใส่หัวไปซะเฮ้ย บ้าเอ๋ยตัวขัดขวางมาจนได้โอ้พระเจ้าข้าไม่ต้องการโดนยิงนะเฟย นั่นมันไปลื้อนี่ผู้สมัครของการแข่งขันครั้งนี้เอาเรื่องเหมือนกันเลยนะเนี่ยนอกเหนือจากจะมีชื่อเสียงตั้งแต่อายุยังน้อยยังมีพรสวรรค์ที่ยอดเยี่ยมอีกด้วยและการฝึกตนของเขานั้นได้ถึงระดับแรกของอาณาจักรการเข้าสู่เต๋าขั้นที่หนึ่งแล้วอันดับคะแนนในปัจจุบันของไปลื้อนั้นอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ไม่น่าแปลกใจเลยที่ชัยชนะจะตกเป็นของไปลื้อ ไอ้บ้านี่ข้าไปขโมยเมียเจ้าหรือฆ่าพ่อเจ้าหรือไงถึงไล่กระหน่ำข้าขนาดนี้ หากเสือไม่แสดงพลังก็เป็นได้แค่เฮโลคิตตี้นั่นละ เฮ้ย หา ดาพาสวรรค์ยะ ปะเป็นไปได้ยังไง ยังเหลือขั้นตอนสุดท้ายรับรองเสียวซ่านไปทั้งตัวนะกระตึกยินดีด้วยท่านได้ทำหมันผู้อื่นสำเร็จได้รับหนึ่งพันแต้มไว้เลยเออ ข้าละมีความสุขจริงๆได้หนึ่งพันแต้มไว้เลยเข้าบัญชีอีกแล้วข้านี่มันเจ๋งจริงๆข้าต้องพยายามให้มากขึ้น เวลามักผ่านไปเร็วเสมอโดยที่แม่นางน้อยไม่ทันสังเกตพริบตาเดียวข้าพูดคุยกับแม่นางถึงยามตีสอง ทั้งสองคนที่ควรจะจากกันณจุดนี้แต่ในคืนที่คลุมเครือนี้ทั้งสองคนไม่ยอมบอกลา เมื่อมองไปที่ริมฝีปากสีแดงของแม่นางภาพบางภาพก็ฉายเข้ามาในหัวของข้าอย่างอธิบายไม่ได้ ข้ากลืนน้ำลายและตัดสินใจที่จะริเริ่ม เนื่องจากเนื้อหาไม่ได้รับการตรวจสอบข้าจึงขอเปลี่ยนไปสัมภาษณ์หมาต้ากัวเลยแล้วกัน อาจารย์หมาคะก่อนหน้านี้ท่านพูดว่าฉินเฟิงเป็นคนเบ็ดเตร็ดแต่ไม่สมบูรณ์แบบและเขาคงไม่เก่งเกินที่จะสามารถรอดพ้นจากการแข่งขันครั้งนี้ไปได้แต่ตอนนี้ฉินเฟิงเอาชนะอาณาจักรการเข้าสู่เต๋าระดับแรกด้วยดาบเล่มเดียวด้วยฐานการฝึกฝนอาณาจักรเหนือสามัญขั้นที่เก้าท่านคิดเห็นเช่นไร นี่มันก็จากดาบเมื่อกี้จะเห็นได้ว่าเจตจำนงแห่งดาบของฉินเฟิงได้ทะลุทะลวงไปถึงระดับที่สองแล้วแต่แม้ว่าเขาจะทะลวงไปถึงระดับสองก็ไม่มีเหตุผลเลยที่เขาจะเอาชนะไปลือได้อย่างง่ายดายเช่นนั้น ท่านหมายความว่ามีพลังบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในดาบของฉินเฟิงงั้นเหรอเจ้าคะอาจเป็นกายาพิเศษบางอย่างหรือไม่ เป็นไปไม่ได้หรอกอย่างที่เราทราบกันดีว่าฉินเฟิงเป็นผู้ที่มีทวิเนตรไร้พ่ายเขาจะมีร่างกายพิเศษได้อย่างไรข้าคิดว่าเขาคงกินยายุวัฒนะบางอย่างที่ช่วยเสริมความแข็งแกร่งของเขาชั่วคราวข้าเห็นด้วยนะคงจะเป็นเช่นนั้น การที่เจตจำนงแห่งดาบของฉินเฟิงได้ทะลวงไปถึงระดับที่สองนั้นซึ่งพิสูจน์ได้เห็นว่าเขาได้มุ่งเน้นพลังวิญญาณของเขาไปที่วิถีดาบในช่วงเจ็ดปีที่ผ่านมาและกระดูกสูงสุดและทวิเนตรไร้พ่ายจะไม่แข็งแกร่งเกินไปอย่างแน่นอนตัดสินจากการเอาชนะไปลือซึ่งอยู่ในอันดับที่หนึ่งร้อยห้าสิบสามด้วยดาบเดียวขีดจำกัดของเขาอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยแน่นอน แม้ว่าข้าจะรู้สึกว่าฉินเฟิงยังสามารถก้าวไปข้างหน้าได้แต่เนื่องจากผู้เชี่ยวชาญเก่าเช่นนั้นคงจะเป็นเช่นนั้นสมกับที่เป็นผู้เชี่ยวชาญการวิเคราะห์ของเขาสมเหตุสมผลจริงๆหลังจากสิบนาทีของการต่อสู้อย่างดุเดือดปูนแห่งสวรรค์ก็ได้ซึมซับเนื้อหาไปอย่างเต็มที่และตอนนี้จะมีการถ่ายทอดสดให้ทุกท่านได้ดู ดูเหมือนว่าจะสำเร็จในเร็วๆนี้ งั้นต่อไปก็จัดแนวที่ตื่นเต้นมากกว่านี้ดีกว่า เจอแล้ว เออ ข้าเพิ่งค้นพบความตื่นเต้น เจ้าก็เล่นระเบิดแล้ว ไม่มีความอดทนเอาเสียเลย เออยินดีด้วย ท่านได้ทำภารกิจสำเร็จ และได้รับการ์ดอัปเกรด เจตจำนงแห่งดาบหนึ่งใบ ขอแสดงความยินดีที่ทำให้ผู้ถูกเลือกสวรรค์บาดเจ็บ และได้รับห้าแสนแต้มไวไล อะไรเนี่ย แค่นี้เองเหรอ นึกว่าจะมีโอกาสสุ่มรางวัลเสียอีก งั้นก็ใช้เจ้าเป็นค่าตอบแทนแล้วกัน ขอแสดงความยินดีที่ปล้นโอกาสของผู้ถูกเลือกสวรรค์ได้รับโอกาสสุ่มรางวัล <laughs> นึกว่าข้าจะไม่ได้เสียแล้ว ตอนนี้ข้าพอใจแล้วล่ะ เอาพระบรมสารีริกธาตุของข้าคืนมา เฮ้ย อ้า ชั่วชีวิตนี้เจ้าไม่มีทางได้มันคืนหรอก นายท่าน เรากำลังวิ่งเพื่ออะไรกัน เจ้ารู้หรือไม่ ตั๊กแตนตามข้าว ตามจับจักจั่นหมายความว่าอะไร หมายความว่าเรากำลังถูกจับตามองอยู่งั้นเหรอ ไปฟ้านถง เจ้าคงไม่ใช่พวกปากมากใช่ไหม เฮ้ ข้าต้องการให้เจ้ารับคมดาบให้ข้า เจ้าเป็นใคร ทำไมข้าต้องฟังเจ้าด้วย ไม่มีเสียงเตือนจากระบบ ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ใช่ผู้ถูกเลือกแห่งสวรรค์ ข้ามีนามว่าจวงอี้เจียน เข้ามา ขอคำชี้แนะด้วย เฮ้ย แรงเอาการเลยนะนั่น อาณาจักรการเข้าสู่เต๋าขั้นแรก เจตจำนงแห่งดาบระดับที่สามและกายแห่งดาบสวรรค์ นี่คือคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดที่ข้าเคยพบเจอมาเลย ชวับฮะ ช่างรวดเร็ว อะไรอย่างนี้ แต่ว่า วิธีนี้มันอะไรกันนะ คมดาบทิ่มแทง เฮ้อ ดูเหมือนว่าเขาจะจริงจังที่จะต่อสู้กับข้าให้ได้เลยนะ ถึงข้าจะสู้ได้ แต่อีเจนไม่ใช่บุตรแห่งสวรรค์ ข้าเลยไม่อยากจะเสียเวลาด้วย ดาบพาสวรรค์ ย่า เป็นไปได้ยังไง อีเจนอยู่อันดับที่ห้าสิบสามของการแข่งขันเลยนะ อันดับที่หนึ่งร้อยห้าสิบสามกับห้าสิบสามเสมอกันเนี่ยนะ แบบนี้มันไม่มีให้เห็นกันง่ายๆนะ ผู้เชี่ยวชาญมา ท่านคิดเห็นเช่นไร เออ นี่มัน ชินเฟิงคือบุตรแห่งวังเทพจันทราท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรี นี่คือทั้งหมดที่ข้าจะพูด และข้าไม่มีอะไรจะพูดอีกต่อไปแล้ว ที่แท้ก็มีเบื้องลึกเบื้องหลังนี่เอง ก็ว่าละทำไมเพย์บอยเจ้าอารมณ์คนนี้ กระโดดจาก สามหมื่น ไปสู่หนึ่งร้อยอันดับแรกได้ยังไง ถ้าผู้เชี่ยวชาญพูดมันก็น่าเชื่อถือนะ นั่นสินะ ข้าเห็นด้วย ผู้เชี่ยวชาญ ความรู้สึกผิดชอบชั่วดีของท่านจะไม่เจ็บปวดหรือ <laughs> เป็นไปได้ไง ข้าอยู่ในอาณาจักรการเข้าสู่เต๋าเลยนะ เฮ้ยชะแวบกระต่ายมาแล้ว ฮะ มองไปทางไหนวะ เจ้าบ้านี่ เอานี่ไปกินซะ และบิดพัน เฮ้อ เฮ้ย เฮ้ย นายท่าน ข้าเป็นกระต่ายที่เจ๋งใช่ไหม ทำได้ดี ใช่ไหมใช่ไหม ให้มันรู้ซะมั่งว่ากระต่ายของใคร เฮ้อ เล่นทีเผลอนี่หวะ ไอ้กระต่ายสารเลว นี่มันตาข้า เฮ้ย ยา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  เอานี่ไปกินซะ ยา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  ชักจะไม่ดีแล้วสิ เปิดใช้งานทวิเนตไหลไพ่ เฮ้ย โอ้พระเจ้าเจ้านี่มันหลายใช่ย่อมเลยนี่หวะกระต่ายน้อยอย่างข้าจะไม่ทำแบบนั้นอีกแล้วเฮ้ย เฮ้ย ฉินเฟิงข้าเกรงว่าเจ้าจะมาได้เพียงเท่านี้ทักษะการใช้ดาบของเขานั้นยอดเยี่ยมมากแต่เมื่อเขาเผชิญหน้ากับศัตรูที่แข็งแกร่งเจ้าคงไม่สามารถเอาชนะศัตรูได้ด้วยดาบเดียวหรอกนะ มันมากเกินไปสำหรับเด็กคนนี้ที่จะจัดการกับคนที่อยู่ในอาณาจักรการเข้าสู่เต๋า เฮ้ย เจ้าได้ใช้กระดูกศักดิ์สิทธิ์และทวิเนตแล้วหรือยัง เจ้ายังไม่คู่ควรพอที่จะให้ข้าใช้หรอกนะ แม่หมูข้างเหมาะกับเจ้าที่สุดแล้วล่ะข้าว่า เป็นผู้ฝึกตนเหมือนกันเจ้าควรรู้จักขอบเขตบ้างนะ ข้าไม่ใช่คนดีอะไรข้าไม่ต้องรู้จักขอบเขตอะไรแบบนั้นหรอกไปซะเฮ้ย เฮ้ย จังหวะนี้ล่ะ ระบบข้าต้องการใช้การ์ดอัปเกรดเจตจำนงแห่งดาบ ขอแสดงความยินดีที่ท่านได้ใช้การ์ดอัปเกรดเจตจำนงแห่งดาบ ขอแสดงความยินดีกับท่านสำหรับการอัปเกรดเจตจำนงแห่งดาบเป็นระดับที่สามสำเร็จเจอนี่หน่อยเป็นไงอะฮะ โง่จริงๆใช้ท่าเดียวกันต่อเนื่องกับนักดาบเนี่ยนะ ดาบพาสวรรค์ย่า ไม่ใช่นี่มันไม่ใช่วิชาดาบก่อนหน้านี้ ที่เจ้าแพ้คือเจ้าประเมินศัตรูตามไปไงล่ะ ผลเป็นไงใครชนะกันเออนั่นสินั่นสิใครชนะกันนะ ชินเฟิงพ่ายแพ้แล้วงั้นเหรอฟางฉางเจ้าเห็นไหมชินเฟิงน่ะพ่ายแพ้แล้วนะ ไอ้บ้าชินเฟิงมันทำลายความบริสุทธิ์ของข้าข้าจะไม่ปล่อยเจ้าไปนะเฮ้ยข้าข้าโดนกระหน่ำยับเลย อะไรกันนี่มัน เจ้าเด็กคนนี้น่าทึ่งมาก มันเป็นเพียงวิธีการขั้นพื้นฐานของเขา กาไปต้องสั่งสอนเจ้าฉินเฟิงสักหน่อยแล้วถ้าลงไปสู่ระดับที่สามของเจตจำนงแห่งดาบแต่กลับไม่ยอมบอกข้าเนี่ยนะข้าเลี้ยงเจ้ามาไม่ดีหรือไงเจ้ากำลังปกป้องใครกันนะ อิจฉาจังข้าอยากมีสิทธิ์แบบนี้บ้างจังอิจฉาจัง ปานดาบฟันเข้าที่หัวแบบจังๆแต่กลับได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยแถมบาดแผลยังประสานกันได้ทันทีเด็กคนนี้ไม่ธรรมดาโห ข้า ยังหรอกนะข้ายังไม่แพ้ยา ไอ้บ้านี่อึดดีจริงๆข้านึกว่าจะจบแล้วซะอีก มีอะไรก็รีบๆงัดมันออกมาให้หมด กายทรราชแห่งสวรรค์อย่างนั้นเหรอ ยา เฮ้ยยา เฮ้อ กายทรราชแห่งสวรรค์ดูเหมือนจะมีพลังมากกว่าที่ข้าคิดไว้มากนอกจากจะไม่รู้สึกเหนื่อยระหว่างการต่อสู้แล้วยิ่งต่อสู้นานเท่าไหร่ร่างกายก็ยิ่งแข็งแกร่งขึ้นมากเท่านั้น ดูเหมือนกระต่ายอย่างข้าจะไม่จำเป็นต้องเคลื่อนไหวสินะฮะ ในที่สุดข้าก็ได้กินแครอทอย่างเงียบๆเสียที ในท่านในท่านนกขมิ้นกำลังมา นกขมิ้นหมายถึงคนเล่ร่อนไม่มีที่พำนักเป็นหลักเป็นแหล่งอะไรคือนกขมิ้นตั๊กแตนตามข้าวไล่จับตั๊กแตนและนกขมิ้นก็ไล่ตามมาท่านไม่ได้สอนเรื่องนี้ให้แก่ข้าหรอ มันไม่สำคัญหรอก ยังไงข้าก็ต้องการนกอยู่แล้ว ฉิน ไม่สิ พี่ฉิน เรายังมีหนทางยาวไกล และจะมีช่วงเวลาที่ดีร่วมกันในอนาคต เช่นนั้นข้าขอตัวแล้วนะ เจ้าคิดว่าเจ้าเป็นใคร คิดจะมาก็มา คิดจะไปก็ไปงั้นเหรอ <laughs> อะไรกัน ต่อไปก็ถึงตาของพวกเจ้าแล้ว ถ้าจะไม่ดีแล้วสิ วิ่งเร็ว วิ่งเร็วเข้า เจ้านั่นมันคือปีศาจ <laughs> มีทั้งหมดมากกว่าหนึ่งร้อยคนอยู่ที่นี่ และแต่ละคนนับเป็น หนึ่งพัน แต้มไวไลท์แล้วทั้งหมดที่เก็บเกี่ยวได้จะมี หนึ่งแสน แต้มไวไลท์พอดี ก้าวดาบออกมา กระเติกกระเติกเฮ้ยขอแสดงความยินดีท่านได้ตัดไข่ผู้อื่นสำเร็จได้รับ หนึ่งพัน แต้มไวไลท์ขอแสดงความยินดีท่านได้ตัดไข่ผู้อื่นสำเร็จได้รับ หนึ่งพัน แต้มไวไลท์ ขอแสดงความยินดีท่านได้จัดการผู้ที่มีพรสวรรค์หนึ่งร้อยสี่คนได้รับแต้มไวไลท์มาทั้งหมด หนึ่งแสนสี่พัน แต้ม ขอบพระคุณครับพี่น้องทั้งหลายเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะว้าฮูได้แต้มไวไลท์มา หนึ่งแสน แต้มแล้วคะแนนไวไลท์สะสมถึง เจ็ดแสนสองหมื่นหกพัน แต้มแล้วและยังมีโอกาสสุ่มรางวัลอีกช่างมีความสุขเสียจริงๆ ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ทำลายร่างกายและจิตใจของผู้ถูกเลือกและได้รับคะแนนไวไลท์ สามแสน แต้มขอแสดงความยินดีกับท่านที่ทิ้งบาดแผลทางใจอย่างถาวรให้กับผู้ถูกเลือกรับสิทธิการสุ่มรางวัล แผลทางใจ นั่นไม่ใช่ไปลือกับฟางถังหรอทำไมไปลือถึงมาอยู่ข้างล่างล่ะ หืม <laughs> นายท่านท่านตอนเขาไปแล้วนี่ทำไมเขายังขึ้นไปอยู่ข้างบนได้อีกล่ะไม่รู้สิ เห็นไหมว่าข้าใจบุญขนาดไหนเพื่อให้พวกเขาอุทิศตนเพื่อการบ่มเพาะข้าถึงขนาดเอาชื่อเสียงมาทำลายจากไข่ของพวกเขาถ้าไม่หยุดโม้เดี๋ยวท้องฟ้าจะมืดเอานะ ให้ตายเถอะข้าต้องหาที่พักก่อนมืดไม่งั้นผู้ที่ข้าตอนไข่ไปจะมาแก้แค้นข้าแน่ๆแล้วไหนบอกว่าใจบุญไงเล่า นายท่านที่นี่ปลอดภัยใช่ไหม ความปลอดภัยนี่เป็นจุดพักโดยเฉพาะสำหรับผู้แข่งขันหลังจากการเข้าไปในถ้ำแล้วจะไม่มีการถ่ายทอดสดและห้ามไม่ให้ต่อสู้กันในถ้ำด้วย ถ้าเช่นนั้นกระต่ายอย่างข้าจะได้นอนหลับอย่างสงบสักที ถึงเวลาอัปเกรดความแข็งแกร่งแล้วแต้มไวไลท์หนึ่งล้านสองหมื่นหกพันแต้มจำนวนการสุ่มรางวัลคงเหลือสองครั้ง คลิกเพื่อสุ่ม ขอแสดงความยินดีท่านได้รับวิชาดาบระดับเทพวิชาดาบแห่งสายธารา เฮ้ย ฮะ เฮ้ย เฮ้ย ช่างเป็นวิชาดาบแห่งสายธาราที่ยอดเยี่ยมจริงๆท่านต้องการใช้แต้มไวไลท์หนึ่งล้านแต้มเพื่อแลกเปลี่ยนให้ประสานขอบเขตสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่หรือไม่ นอกจากวิชาดาบผ่าสวรรค์แล้วข้ายังไม่รู้จักวิชาดาบอื่นเลยดังนั้นหากข้าไม่สามารถฆ่าศัตรูด้วยดาบเดียวได้ข้าต้องเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่น่าอายที่ข้าไม่มีกระบวนท่าที่จะใช้วิชาดาบแห่งสายธารามาได้ถูกเวลาจริงๆบวกกับ สามแสน แต้มที่ได้มาจากฟางฉางก็เพียงพอแล้วขอแสดงความยินดีท่านได้ใช้แต้มไวไลท์หนึ่งล้านแต้มเพื่อแลกเปลี่ยนไพ่ประสานขอบเขตสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้สำเร็จ ขอแสดงความยินดีท่านได้ใช้ไพ่ประสานขอบเขตสมบูรณ์เพื่อบรรลุวิชาดาบแห่งสายธาราจนถึงขั้นสมบูรณ์ โห วิชาดาบแห่งสายทารา หา ยา เฮ้อไม่เลวเลยนี่ จากนั้นให้รางวัลตัวเองด้วยการสุ่มรางวัลอีกครั้ง ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ได้รับตาประทับระดับเทพ เจตจำนงที่ไม่ย่อท้อ เจตจำนงที่ไม่ย่อท้อ ตาประทับระดับพระเจ้า ผู้ที่มีตาประทับนี้จะรอดพ้นจากการโจมตีทางวิญญาณระหว่างสวรรค์และโลก ยอดเยี่ยมจริงๆ ท้ายที่สุดแล้วในระบบการฝึกฝนโบราณ การโจมตีทางจิต ซึ่งก็คือการโจมตีด้วยจิตวิญญาณเป็นการโจมตีที่โกงที่สุด มองไม่เห็น จับต้องไม่ได้ และอาจถูกเล่นงาน โดยไม่ทันระวังตัวได้ทุกเมื่อ ตัวอย่างก็เช่น ภาพลวงตาทั่วไป คือการโจมตีทางจิต ในท่านผู้นี้ ตอนนี้ข้ามีเจตจำนงที่ไม่ย่อท้อแล้ว ข้าไม่ต้องกังวลกับการโจมตีที่กิ้งก้องแบบนี้อีกต่อไป ภายในถ้ำ ต่อไปเป็นพระบรมสารีริกธาตุ มังกรสวรรค์ต้าเหวยเป็นวิถีทางพุทธ ดังนั้นข้าไม่รู้ว่ามันจะมีผลอะไรไหม ถ้าประสานเข้ากับพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้า หา ยา ฉินเฟิง เกิดอะไรขึ้นกับท่าน เกิดอะไรขึ้น พลังในร่างกายของท่านดูเหมือนจะบ้าคลั่งเลย นายท่านเป็นเช่นไรบ้าง ท่านคงจะไม่เหมือนกับฟางช้างหรอกใช่ไหม หวังว่านี่จะทำให้ท่านรู้สึกดีขึ้นนะ พวกเราจะสู้กับฉินเฟิง จริงๆเหรอ เจ้านั่นนะ มันไม่มีขีดจำกัดอะไรเลยนะ อันดับในปัจจุบันของฉินเฟิงอยู่ที่อันดับที่ ห้าสิบเอ็ด ฐานการฝึกฝนก็ตาม แต่กลับไม่มีใครสามารถเอาชนะเขาได้เลย แล้วไหนจ่าแม่หมูคังที่เขาพกติดตัวไว้อีก จะรับมือยังไง ไม่ต้องเป็นห่วงนะ สหายย่อมไม่ทิ้งกัน ข้าจะปกป้องเจ้าเอง เฮ้ย ใส่หัวไปซะ อย่ามาใกล้ข้า ฮ่า นายท่านดีขึ้นหรือยังนะ ทุกสิ่งในโลกล้วนพึ่งพาอาศัยกัน ภาสาร หา ใกล้ถึงเวลาที่จะบรรลุอาณาจักรหลิงอู่แล้ว ฮ่าดูเหมือนจะไม่เป็นไร ไม่สิ มีคนกำลังมา ตอนนี้คงมีแต่กระต่ายอย่างข้าเท่านั้นละ เจ้านายของข้ากำลังพูดคุยเรื่องธุรกิจที่สำคัญมาก กระต่ายอย่างข้ามีคำแนะนำให้พวกเจ้า รีบไสหัวไปซะ พูดคุยเรื่องธุรกิจ เอาจริงงั้นเหรอ ฉินเฟิงมีชื่อเสียงที่ไม่ดี เขาทำให้พวกพี่น้องของเรานับไม่ถ้วน กลายเป็นเสาในหนึ่งวัน ถ้าเรารบกวนธุรกิจของเขาขึ้นมา ลองคิดดูสิว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น หรือว่าเราควรจะมาใหม่ภายหลัง กระต่ายของฉินเฟิงมันเชื่อถือได้ที่ไหน ข้าว่าเขาน่าจะกำลังรักษาตัวอยู่ข้างในนั้นมากกว่าละมั้ง อาชึบ ไรเดอร์คิก ฮ่า ฮ่า เออชแวบ พลังแห่งความว่างเปล่า เจ้ากระต่ายนั่นมีพลังแห่งความว่างเปล่า กระต่ายอย่างข้าพูดจบแล้ว ใครไม่เชื่อหรือต่อต้าน เลือกมา ถ้าเกิดว่าฉินเฟิงอยู่ภายในนั้น แล้วกำลังเจรจาธุรกิจอยู่จริงๆ เป็นไปไม่ได้หรอกที่จะไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรเลย ข้าคิดว่าเจ้ากระต่ายตัวนี้นะ น่าจะกำลังหลอกพวกเราอยู่มากกว่า ทำไมมนุษย์กับกระต่ายถึงไว้ใจกันไม่ได้กันนะ เจ้าพวกนี้หลอกไม่ได้เลยฮะ ดูเหมือนว่าข้าคงต้องออกแรงมากกว่านี้ซะแล้ว อะชึบ ฮ่าอ้า ทำไมกระต่ายตัวนี้ถึงได้และยังไอเหมือนกับฉินเฟิงกันล่ะ มั่นใจเข้าไว้จัดการมันกันเลย จะมีพลังแห่งความว่างเปล่าได้ยังไง ก็แค่ตาฝาดกันไปเอง เฮ้ย เข้ามาสิวะไอ้กระต่ายโง่ เฮ้ย เออ อ่า ไล่ต่อไปก็คือฉินเฟิง ตราบใดที่กระต่ายอย่างข้ายังอยู่ที่นี่ เจ้าก็อย่าได้หวังเลยว่าจะได้เข้าไปในถ้ำ เจ้าเด็กคนนี้ปกติไม่ค่อยเจ้าไหนแท้ๆแต่กลับพึ่งพาได้ในเวลาที่สำคัญแบบนี้ เสี่ยวไป <laughs> กระต่ายอย่างเจ้าเนี่ยนะคิดจะปกป้องฉินเฟิงได้ มันตลกมากงั้นเหรอ ดาบจงมา เฮ้ย ก้าวดาบนะพา พาเจ้าไม่ได้ให้กำเนิดข้าฉินเสี่ยวไป วิธีแห่งดาบนั้นคงอยู่ชั่วนิรันดร์ดังลาเตียนยาวนาน สมกับเป็นกระต่ายที่ฉินเฟิงเลี้ยงไว้จริงๆ ไม่ได้เรียนรู้มาเพียงเรื่องไร้ยางอายเท่านั้น ยังได้เรียนรู้ความบ้าคลั่งของเขาอีกด้วย ไปฆ่าพวกมันซะ อันตราย อ้อเฮ้ออ้อ เฮ้อหนีแล้วหนีแล้วพวกเรา เฮ้ย เฮ้ย เซียนจุน เขาอยู่ในอาณาจักรการเข้าสู่เต๋าขั้นแรก เรารอดแล้ว อาณาจักรแห่งการเข้าสู่เต๋า นายท่าน ถ้าขืนยังเป็นเช่นนี้ต่อไป ข้าจะรับมือไม่ไหวแล้วนะ กายทรล่านแห่งสวรรค์ได้ถูกเปิดใช้งานแล้ว และพลังของร่างกายได้รับความแข็งแกร่งมากขึ้น ได้เวลาแล้ว ตอนนี้ละหา เสียงนี่มันมาจากฉินเฟิงงั้นเหรอ มัวรออะไรกันอยู่ ถ้ามีท่านเซียนจินอยู่ กระต่ายเพียงตัวเดียวสู้เราไม่ได้หรอก จะมัวรอให้มันมาทำกับพวกเราให้เป็นเหมือนพี่น้องของเราหรือไง ถูกต้องแล้ว การเดิมพันครั้งนี้ยังไม่ได้ถูกตัดสิน มาร่วมกันฆ่าไอ้สารเลวฉินเฟิง คืนนี้กันพวกเรา ฆ่ามันฆ่ามัน ช้าก่อน ดูเหมือนว่าท่านเซียนจินกำลังจะลงมือแล้ว ท่านผู้ยิ่งใหญ่ ฉินเฟิงมันจะต้องตายในคืนนี้ ถ้าหากจับฉินเฟิงได้แบบเป็นๆ ข้าจะมัดเขาไว้กับต้นไม้ แล้วทำให้เขาได้ลิ้มรสของการเป็นสตรีเพศเลยคอยดู เจ้าคิดจะทำอะไรนะ มารบกวนเวลาพูดคุยธุรกิจของเจ้านายของข้า อยากตายมากหรือไง ให้ตายเถอะนายท่าน ข้ายังไม่ได้ขายครั้งแรกของท่านเลยนะ ขอร้องละ อย่าลืมขายมันในราคาที่ดีด้วยนะ เอาเฮ้ย ไอ้บ้านี่มันกำลังจะทำอะไร ข้าน้อยมีนามว่าเซียนจุน มีความชื่นชมต่อในท่านฉินเฟิง เหมือนดั่งสายน้ำที่เชี่ยวกราก และยังเหมือนกับแม่น้ำหวงเหอที่ท่วมท้นจนเกินควบคุม วันนี้หากท่านฉินเฟิงไม่ยอมรับข้าเป็นสาวก ข้าจะคุกเข่าและตายอยู่นอกถ้ำนี้อย่างแน่นอน อ่า นี่มัน ตีกระต่ายของข้าในขณะที่ข้าไม่อยู่ ผู้แกนี่มันช่างกล้าจริงๆ ไม่ดีแล้ว ฉินเฟิงออกมาแล้ว